สวัสดีค่ะ แมมมาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโครงการเดอะมาโคนี่หนองบอนนะคะ เป็นบ้านแฝดขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถหน้าบ้านได้ สามถึงสี่ คันนะคะ เป็นสไตล์บ้านแฝด ห้าสิบสาม ตารางวานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในว่าจะหรูหราอลังการแค่ไหนนะคะ เป็นบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นนะคะ พิกัดหนองบอนนะคะ ห่างวัดหนองบอนเพียงแค่ สองร้อย เมตร ห่างถนนสาย สามสิบหก เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของบริเวณพื้นที่หน้าบ้านนะคะ ระยะถนนหน้าบ้านจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ความกว้างของถนน แปด เมตรนะคะ แล้วก็หน้าบ้านทั้งสองฝั่งนะคะ ความกว้างของหน้าบ้านกว้างที่ เจ็ด เมตรนะคะ ในช่วงของการเลี้ยวรถเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็หน้าบ้านนะคะ เราเว้นระยะความลึกไว้ให้ถึง สิบเอ็ด เมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ สามถึงสี่ คันนะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่สามารถจอดรถหน้าบ้านได้ สามถึงสี่ คัน สามารถจอดรถตู้ได้นะคะ จอด หก ล้อได้ จอด สิบ ล้อก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านเหลือเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูบริเวณด้านในด้านขวามือกันก่อนนะคะ พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ที่เราแถมให้กับลูกค้าเลยหนึ่งก็คือมิเตอร์ไฟนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะมีมอเตอร์ให้นะคะ เป็นบ่อน้ำบาดาลส่วนตัวของแต่ละหลัง แล้วก็จะมีถังน้ำให้ด้วยนะคะ ถังน้ำพันลิตร จัดสวนให้ฟรีนะคะ เป็นต้นปาล์มแหวกแล้วก็ปูหญ้า ตรงพื้นที่ส่วนบริเวณด้านหน้าตรงนี้สามารถจอดรถได้ สามถึงสี่ คันนะคะ หน้าบ้านกว้างมากๆนะคะ ในส่วนของกำแพงด้านขวามือนะคะ ก็สูง สองเมตรห้าสิบ นะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้า แล้วก็ความเป็นส่วนตัวที่ส่วนตัวมากๆนะคะ มีความ ไพรเวท สูงมากนะคะ ลักษณะบ้านเป็นหลังคาเมทัลชีทสไตล์โมเดิร์นนะคะ ด้านหน้าบ้านเราต่อเติมหลังคาโรงจอดรถไว้ให้กับท่านลูกค้านะคะ สอง สองคันด้วยกันนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้อง หน้าบ้านให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีเข้ากับสีตัวบ้านนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบานหน้าต่างแบบ oversize นะคะ อันนี้เป็นทางเข้าบ้านหลักนะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างเนื่องจากเป็นบ้านแฝดนะคะ ก็จะสามารถเดินไปยังด้านหลังบ้านได้ ด้านซ้าย เอ้ย ด้านขวานี้นะคะ เดินไปหลังบ้านได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านด้านหน้าตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านแฝดนะคะ ห้าสิบสาม ตารางวา เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้เราตกแต่งบัวให้กับลูกค้าเพิ่มมิติให้กับตัวบ้านนะคะ แล้วก็หลังคาเป็นเมทัลชีทนะคะ อากาศปลอดโปร่งเย็นสบายมากๆค่ะที่นี่ เพราะว่าลักษณะเป็นเนินสูงนะคะ แล้วบ้านเราสร้างถมดินขึ้นมาสูงกว่าบ้านหลังอื่นนะคะ ก็จะมีความ ร่มเย็นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เราแถมเหล็กดัดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณโถงกลางบ้านนะคะ มืดนิดนึงไม่ได้เปิดไฟ ตรงนี้เป็นโถงกลางบ้านก็เป็นฝ้าเรียบนะคะ ใส่ฝ้าหลุมมีดาวลายให้กับลูกค้านะคะ พื้นเป็นพื้นแกรนิโต้ตกแต่งด้วยบัวล่างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู เดี๋ยวเราไปเปิดหลังบ้านกันนะคะ จะได้มีแสงสว่างเพิ่มเข้ามากยิ่งขึ้น มีเคาน์เตอร์ครัวให้กับลูกค้าแบบครบนะคะ เคาน์เตอร์ครัวก็ยาวสองเมตร สามารถใช้งานได้จริง เดี๋ยวให้แอบดูด้านหลังบ้านก่อนนะคะ พื้นที่หลังบ้านก็กว้างมากๆนะคะ อันนี้ตัวบ้านนะคะ กว้างมาก ลูกค้าลองแวะเวียนเข้ามาดูพิกัดหนองบอนนะคะ หนองบอนซอยห้าค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนหลักกันนะคะ พื้นที่ตัวบ้าน พื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆนะคะ ลูกค้าลองเข้ามาดูพื้นที่ใช้สอยจริงนะคะว่า เหมาะกับไลฟ์สไตล์ความต้องการของเราหรือเปล่านะคะ อันนี้บานหน้าต่างนะคะ ทั้งสองบานเป็นบาน oversize ตัวฝ้าเป็นฝ้าเรียบนะคะ พื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ แล้วก็ บานหน้าต่างบานใหญ่มากๆนะคะ บานหน้าต่างสูงเมตรห้าสิบ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องนอนหลัก master bedroom นะคะ ขนาดความห้องกว้างขวางไม่แคบสะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็ตรงนู้นเราเว้นพื้นที่ไว้สำหรับติดแอร์นะคะ เราแถมแอร์ให้ฟรีหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องนอนหลักมีห้องน้ำในตัวให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องน้ำกันนะคะ เปิดมาปุ๊บนี่เห็นความคุ้มค่านะคะ คือปูแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ ทั้งห้องน้ำเนี่ยเป็นพื้นแกรนิโต้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งลวดลายเรียบหรูสบายตานะคะ ตรงนั้นเป็นช่องช่องสายไฟติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ shower เป็น shower แบบสองทิศทางนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ติดตั้งเรียบหรูสวยงามนะคะ กระจกบานใหญ่ oversize ไปเลยนะคะ กระจก อ่างล้างหน้านะคะเป็นบานใหญ่ oversize วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็เป็นแบรนด์ของคาซ่านะคะ เรียบหรูสบายตานะคะ พื้นสะอาดเรียบร้อยนะคะ พื้นผนังกำแพงนะคะ เป็นแกรนิโต้ทั้งหมดนะคะ ลายหินอ่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดู กลางบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้องโถงกลางบ้าน อยากให้ลูกค้าแวะเวียนมาดูบ้านตัวอย่างจริงนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ พาลูกค้าดูบ้านหนึ่งท่านนะคะ ก็สวยถูกใจเดี๋ยวกลับไปคุยกับทางครอบครัวนะคะ พากันมาดูก่อนว่า ไกลจากที่ทำงานเกินไปหรือเปล่าแต่ตัวบ้านลูกค้าบอกโอเคชอบ อันเนี้ยจากตรงบริเวณที่ยืนอยู่จะเป็นจุดของ หน้าบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นห้องโถงใจกลางบ้านนะคะ อากาศดีมากๆ เย็นทั้งวันนะคะ ใครอยากอยากได้บ้านที่แบบอากาศถ่ายเททั้งวันนะคะ ก็ลองแวะมาดูเช้าสายบ่ายเย็นดึกที่นี่ลมเข้าทั้งวันจริงๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปลั๊กไฟนะคะ ปลั๊กไฟห้องโถงกลางบ้านเยอะมาก สามารถเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่นะคะ ไฟเป็นไฟดาวไลน์ทั้งหมดนะคะ ฝ้าหลุมไฟดาวไลน์ อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนรวมนะคะของตัวบ้าน ก็จะตกแต่งลวดลายเหมือนกันเลยกับในห้องนอนนะคะ แค่ตรง shower ตรงนี้จะเป็นแบบช่องทางเดียวนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นบานใหญ่ oversize นะคะ มีครบให้กับลูกค้าทุกอย่างแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ ก็ให้ลูกค้าได้ เป็นทางเลือกเนาะ ถ้าชอบแบบบ้านแบบนี้ก็ลองแวะมาดูนะคะ หรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แนะนำบอกต่อเพื่อน กดไลค์กดแชร์ติดตามแชร์ข้อมูลนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆมีความสนใจพิกัดแถวๆหนองบอนนะคะ ห่างวัดหนองบอนนิดเดียวเองนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตร อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้แหล่งชุมชนนะคะ สถานที่ ร้านค้าสิ่งอำนวยความสะดวกเซเว่นโลตัสตลาดสดนะคะ พิกัดตรงนี้ก็คือไม่เกิน หนึ่งกิโลถึง แปดร้อย เมตรนะคะ อยู่ละแวกนี้คืออุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนที่สองนี่ห้องนอนที่สอง ห้องนอนทั้งสองห้องของบ้านหลังนี้พื้นที่ห้องนอนเท่ากันนะคะ ห้องนอนทั้งสองห้องมีพื้นที่เท่ากัน แค่อีกห้องหนึ่งอยู่หน้าบ้านอีกห้องหนึ่งจะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็อากาศปลอดปลอดโปร่งทั้งสองห้อง เพราะว่ามีช่องหน้าต่างให้สองช่องทางนะคะ กว้างขวางมากๆ อยากให้ลูกค้าได้มาดูกันนะคะ อันเนี้ย เคาน์เตอร์ครัวยาวสองเมตร ปูกระเบื้องเต็มนะคะ มีฝาตู้ให้ด้วย ด้านล่างก็ปูกระเบื้องให้นะคะ ด้านล่างของตัวซิงค์นะคะ กับช่องเก็บของด้านล่างสองช่องนะคะ ตรงนี้เราก็ดีไซน์ออกแบบลวดลายเพื่อให้บ้านดูมีมิตินะคะ จัดโซนเป็นแบบมุมกาแฟมุม ทำอาหาร เป็นครัวไทยหรือครัวครัวฝรั่งแบบทำอาหารจริงจังได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือครบเลยมีปลั๊กไฟสำหรับใช้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบเลยนะคะ ปูกระเบื้องครบนะคะ แล้วก็ด้านหลังบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเยอะมากนะคะ พื้นที่หลังบ้านเนี่ยเหลือประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะคะ กำแพงสูงมากนะคะ แล้วก็วิวดีมีต้นมะพร้าวนะคะ มองตรงไปด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาเป็นวิวต้นมะพร้าว แล้วเกิดเรามองลงไปด้านหน้าตรงนั้นหน้าบ้านนะคะ ก็จะเห็นภูเขาถ้าออกไปด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เราก็แถมถังน้ำพันลิตรให้ด้วยนะคะ ของดอท แล้วก็หลังบ้านเราก็ทำพื้นที่ไปให้เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะต่อเติมด้านหลังบ้านนี่คือแบบได้หลังใหญ่มากๆนะคะ ตรงนี้พาออกมาดูพื้นที่ด้านหลัง หรือใครชอบทำกิจกรรมปลูกผักทำสวนนะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆนะคะ พื้นที่เท่านี้นี่เราสามารถปลูกผักอยู่ได้เลยนะคะ ช่วงภาวะโควิดแบบนี้ ผักผักตะไคร้โหระพานะคะ ครบครันมากๆนะคะ บ้านน่าอยู่บรรยากาศดี ลูกค้าที่แบบว่าทำงานแถวๆนี้นะคะ ลองแวะเวียนมาดูนะคะ เป็นบ้านแฝด ห้าสิบสาม ตารางวา สองห้องนอน สองห้องน้ำ หน้าบ้านกว้างมาก หลังบ้านก็กว้างไปอีกนะคะ กว้างจริงๆ รายได้แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าสามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูภายในบ้านอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เรายืนจากจุดด้านหลังบ้านนะคะ ถ่ายไปยังหน้าบ้าน ลูกค้ามาดูบ้านจริงได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับตลอดเวลานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ผ่านช่องทางนะคะ ทางเพจ ทางเฟซส่วนตัวนะคะ ทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ ลูกค้าติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน บาท สามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะ ดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรีนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่มีรายได้รายรับหักรายจ่ายแล้วคงเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหลังนี้ก็ยังตอบโจทย์นะคะ สามารถยื่นกู้ได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถเป็นเจ้าของบ้านแฝดได้ ห้าสิบสาม ตารางวา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสามารถเป็นเจ้าของบ้านแฝดได้นะคะ ห้าสิบสาม ตารางวา ลองแวะเวียนมาดู ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ลองยื่นเอกสารดูนะคะ ดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรีทุกขั้นตอน แล้วก็ราคาผ่อนบ้านหลังนี้กับทางธนาคารไม่ได้แพงเลยค่ะ ราคาผ่อนบ้านกับราคาเช่าบ้านอยู่เรทเดียวกันนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่มีความสนใจหลังนี้ผ่อนแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหลังนี้ก็ยังกู้ผ่าน กู้ผ่านแน่นอนจริงๆ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าผ่านจริงไหม ลองเอาเอกสารมา เราจะไป confirm มาทางธนาคารให้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยปีนี้บอกเลยลูกค้าคุ้ม คุ้มมากจริงๆนะคะ ใครที่กำลังแบบมอง มองหาบ้าน แล้วผ่อนไม่เยอะอะค่ะ แล้วได้บ้านที่มันแบบมีความเป็นส่วนตัวเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ลองนำเอกสารมาให้ทางเราเช็คข้อมูลให้ดูนะคะ เช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ อากาศดีมากๆนะคะ กำแพงสูงมาก เรื่องของความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว ในเรื่องของการจอดรถเนี่ย คนที่มีสิบล้อ สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านแล้วจอดสิบล้อหน้าบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีรถตู้นะคะ เป็นพนักงานที่ขับรถตู้ส่งพนักงาน หลังนี้ตอบโจทย์กว้างมากๆนะคะ สามารถจอดรถตู้ได้สี่คัน สี่คันจริงๆนะ ลองมาดู กว้างมากๆนะคะ แล้วก็เอกสารที่ใช้ในการยื่นกู้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะลูกค้า เพียงแค่ลูกค้าแอดไลน์มา ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ก็แอดกันเข้ามาแล้วส่งสลิปเงินเดือน สาม เดือนเข้ามานะคะ ทราบผลทันทีเลยว่ากู้ได้ไหมกู้ได้เท่าไหร่นะคะ กี่ห้องนอน กี่ห้องนอน สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ห้องนอนใหญ่มากนะคะ ลูกค้านัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมดูบ้านได้พิกัดหนองบอนนะคะ ห่างวัดหนองบอนแค่ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างโรงเรียน ห่างวัดนิดเดียวเอง แล้วก็ตลาดสดเซเว่นโลตัสนะคะ แล้วก็แหล่งโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ถนนสาย สามสิบหก เชื่อมถนนไปยังเขตห้วยโป่งนะคะ ใกล้มากๆ ใครที่ทำงานอยู่โซนห้วยโป่งนะคะ สามารถมาดูบ้านหลังนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบเชื่อมรอยเชื่อมต่อกันนะคะ ไม่ไกลนะคะ จากตรงนี้ไปห้วยโป่ง แล้วก็จากบ้านหลังนี้ไปนิคมพัฒนาสาย สิบสาม ซอย หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ ใกล้หมดเลย ใครที่ทำงานโซนอมตะนะคะ หรือว่าโซนปลวกแดงนะคะ ตรงนี้รถประจำน่าจะผ่านอยู่นะคะ ก็ลองแวะเวียนมาดูกันนะคะ ตรงนี้ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่มาติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ช่วงสถานการณ์แบบนี้เนาะ ช่วยกันค้าขายนะคะ ยินดีต้อนรับนายหน้าทุกท่านนะคะ เข้ามา ร่วมงานกันนะคะ เรามีค่าค่าแนะนำมีค่าคอมมิชชั่นให้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ต้องการหาบ้าน เรามีบ้านหลายโซนหลายพื้นที่มากๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ไม่ชอบบ้านเราไม่เป็นไร ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ในเรื่องของการดำเนินการยื่นกู้ รายได้เท่านี้กู้ได้เท่าไหร่ รายได้แบบนี้ต้องแก้ไขยังไงเพื่อให้ได้บ้านราคา และแบบบ้านตามที่เราต้องการนะคะ ยินดีให้ข้อมูลลูกค้าในทุกๆด้านนะคะ ให้ข้อมูลฟรีนะคะ ย้ำนะคะว่าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า ไม่ซื้อบ้านกับเราไม่เป็นไร ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เป็นเพื่อนกันเนาะ พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ นายหน้าทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับบ้านแฝดนะคะ พิกัดหนองบอน ตรงนี้เป็นบ้านแฝด ห้าสิบสาม ตารางวา สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ จอดรถหน้าบ้านได้สี่คัน หลังบ้านก็กว้างไปอีกนะคะ ก็อยากให้นายหน้าทุกท่านลองแวะเวียนเข้ามาดูเนาะ นำเสนอลูกค้าดูนะคะ มาไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปักหมุด จี พี เอส จี พี เอส ให้นะคะ ก็เมื่อเช้าลูกค้ามาหนึ่งท่านก็ หมุดมันจะเคลื่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมาแล้วมาใกล้ๆแล้วมันมันไม่ใช่ก็ติดต่อกันเข้ามาอีกรอบนึงได้ เดี๋ยวส่งหมุดที่แบบพอใกล้ๆแล้วพอปักหมุดมันจะชัดเจนกว่านะคะ ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเรื่องของพื้นที่อยู่อาศัยตรงนี้เลยนะคะ พื้นที่สูงน้ำไม่ท่วม อากาศดี แล้วก็พื้นที่ใช้สอยแนวกว้างขวางมากๆ สองห้องนอน สองห้องน้ำ ห้าสิบสาม ตารางวา รายได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เหมือนเช่าบ้านอยู่อะ เหมือนเช่าห้องเช่าอยู่ด้วย เช่าบ้านอยู่ก็ประมาณ สี่พัน เนาะ อันเนี้ยได้บ้านเป็นของเราเองอะค่ะ ได้บ้านแบบนี้ด้วย กว้างมากด้วย เป็นบ้านแฝดด้วย แล้วพื้นที่ใช้สอยเนี่ย หน้าบ้านแบบกว้างอะ กว้างมากอะ จะทำอะไรกับบ้านเราก็ได้ เพราะมันเป็นบ้านเรา แล้วหลังบ้านก็กว้าง กว้างไปอีก จะทำอะไรก็ได้ แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราไปยื่นกู้ผ่อนธนาคาร ผ่อนไม่ไหว ก็ไม่เป็นไร แค่ ห้าพัน กว่าบาท ปล่อยเช่าไปเนาะ เป็นการลงทุนด้วยระยะยาวนะคะ อสังหาริมทรัพย์ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ